สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Keota Official เนาะมื้อนี้ทุกคนอาจจะสงสัยเนาะว่าแก้วตามาหยังมื้อนี้เนาะแล้วก็เป็นหยังคือแต่งตัวจังซี่ มื้อนี้เนาะทุกคนแก้วตาก็ได้มีโอกาสมาร่วมเฮ็ดบุญเนาะก็คือมาถ่ายแบบเพื่อโปรโมทวัดเนาะเพื่อเชิญชวนทุกๆคนเนาะมาเฮ็ดบุญอยู่ในวัดเอ่อจอมทองนั่นเองเนาะทุกคนเพิ่นจะเชิญชวนทุกคนมาเฮ็ดบุญลอยกระทงแล้วก็ปล่อยโคมไฟเนาะทุกคนเพื่อที่จะเอาเงินระดมทุนหันมาสร้างวัดเติมเนาะทุกคนนี่ทางศาลาเนาะทุกคน มื้อนี้แก้วตาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งส่วนน้อยๆที่ได้มาเฮ็ดบุญเนาะทุกคนบ่แม่นมีแต่แก้วตาได้ยังมีอีกหลายๆคนเนาะเดี๋ยวให้แพลนเบิ่งสำหรับบรรยากาศการถ่ายแบบมื้อนี้เนาะเลย เดี๋ยวเราจะมา เบิ่งบรรยากาศเนาะทุกคน อันนี้ก็จังเป็นวัดที่ นี่ผู้สาวปิดหน้ามากค่ะ
พาไปเพื่อฟังมาก่อน
สุดใจนี่ค่ะ อันนี้ก็แมนซุมเฮาแมนแต่งหน้าแล้วแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถ่ายแบบเนาะก็มื้อนี้ก็จะถ่ายกับแสงกลางคืนเนาะทุกคนแล้วก็จะไต่โคมไฟงามๆจังซี่เลยเนาะทุกคนเดี๋ยวจะเอารูปบรรยากาศยังมาฝากเนาะเดี๋ยวตอนนี้กระตาจะถ่ายบรรยากาศ อันนี้เขาก็สิเกาผมเนาะ
สินสมือไม่แซมแล้วเนาะนี่เนาะ พักบ้านแล้วได้อันนั้น
เกาทรงทรงหยังมื้อนี้
เป็นหยัง
เก่าลาวเป็นแม่ยิงให้บ้านเก่าแบบบ้าน
ไอออเดอร์ แม่นมันจะมีหลายทรงเนาะทุกคนเวลาเกาผมมันจะมีแบบ
ๆมีหลายทรง
เกาสูงเกาต่ำสินะ
แม่นแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเนาะว่า
อันนี้ข้าวกล้วย
เกาออกมาจะเป็นจังไหน
ข้าวว่ามันเป็นมะกล้วย
เกาเพิ่มแบบกล้วย
อันนี้ก็ลงอาเซโดก่อน
นี่ เคล็ดลับสั่งดังเนาะทุกคนเจียวเด้อเจียวเด้อ
ทุกคนก็ต้องได้ทาเนาะ
แม่ ปิดหัวล้านเท่านั้นเอง
แม่บุญเติมเนาะนะลุงลุง
เติมอีกแล้ว
แนมลง ลืมปัดขนตานะเฮ้ย
ลืมไปคนตาเทิงบักเลิศเลิศ
แล้วมาแต่นั่นเหรอแม่บุญเติมแล้วมาแต่ตลาดเช้าเนาะ
อืม
แต่งจนแล้วลืมปัดขนตาทุกคน <laughs> บักเลิศเลิศเนาะเบิ่งรถนี้เบิ่งรถนี้ส้มหนานะส้มหนา หลังจากรวบแล้วทุกคนเขาจะว่าจะเอาไหมนี่มาใส่ผมแล้วก็เกาให้มันเป็นทรงงามๆเนาะ แล้วเขาก็จะใส่เงี้ยก็แม่เขา
สเน็ตผมงวงเนาะเพื่อความแน่น
เนี้ยผม เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะเฮ้ย
เอาอย่างกิน
อันมาเขาจะมาเปิดวาร์ปสาวสวยอีกคนหนึ่งนะแนะนำตัวแน่
สบายดี ชื่อเจี๊ยบเด้
ทำไมไม่ได้หมาย
อ
<laughs> โอเค ยังก็ประกวด Miss Laos ปีใดก็
ปีสองพันสิบเก้า
อ่าฮะ ผู้นี้บันนี้แนะนำตัวแน่
ชื่อเจนนี่เด้อห้องอันดับ
เป็นสาวปากเซ่บ่
แม่น
สาวปากเซ่ขอสำเนียงปากเซ่นะ สวรรค์กับปากเซ่เจอกันเนาะตอนนี้
เออ แม่น
สื่อเจนนี่เนาะอันนี้ก็ลงประกวด
โดย
Miss Laos ปียังก็
ปีสองพันสิบเก้าจ้าได้ห้องอันดับสอง
มีแต่คนสวยๆเดเห็นบ่
สาวลาว
ดูแล้วยัง
สบายดี ชื่อสมหญิงเด้อ
โดล่าแก้ไข
ปัจจุบันประกวดมิสมาลาปีสองพันสาม
มงลงมาสรุปนะ
ได้ที่เด้อ
มาได้ทีเดียวโอเค อันนี้เกิดกำลังแต่งหน้าก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวจะมาเปิดร้านอีกสองสาวสวยผู้นี้พร้อม เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะบาทที่แต่งหน้าแล้ว มาผู้นี้มาคอใหม่ <laughs> เมื่อกี้นี้บ่มั่นใจ <laughs> เออได้แนะนำตัวใหม่จ้า
แล้วเมื่อกี้นี้ สบายดีวิดาเด้อเมื่อกี้นี่ผมหมดแล้วอันนี้แล้วแล้ว
อืม เอออันนี้เอาใหม่เนาะอันนี้เอาใหม่เมื่อกี้นี้เขาก็จะบื้อถิ่มไปเลยเนาะเออ
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ได้ก็ลงประกวดมิสลาวปีหยังก็
จังไดงามอยู่วะ สองพันสิบเก้า
อ่าเห็นว่ามีแต่คนสวยๆ
อ่าได้ขวัญใจสังภาพมาจังเลย
มีแต่คนแบบว่า ประกวดมาเลยเนาะยกเว้นเฮา <laughs> ตอนนี้ก็พากันนุ่งเครื่องเรียบร้อย
นั่งนั่งหลังกระบะเด้อ
<laughs> อันนี้พากันนั่ง <laughs> นุ่งเครื่องเรียบร้อยนะทุกคนนี่
แล้วเราให้กันนั่ง
อันนี้ก็กำลัง
นั่งหลังกระบะเด้อ คือเด็กน้อยอันนั้นมันไปถ่าย
นุ่งเครื่องเนาะ ใส่กระตักกันแล้วแล้ว แฮ่ เลย เอามาเอามาแนะนำทัวร์กันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนแสง
อุ้ยกับมืด
อ่าได้แล้ว แนะนำตัวแน่
เอาเกียร์ใส่ลาผมเกียร์
นี่เด้อ Miss Laos สองพันสิบแปด
เก้าหลายแล้ว
เฮลตี้ผู้มงลงนะเฮลตี้
เก้าหลายแล้วมันบอก
<laughs> โอเค เดี๋ยวเปิดวาร์ปให้นะทุกคน ไปไปนุ่งเครื่องวันนี้ไปนุ่งเครื่อง <laughs> ยังแต่เจ้าคนเดียวเลยนี่นะ
ตาเธอจะออกแล้วอ่ะ
สบายดี
สวัสดี
แนะนำตัวแน่
สบายดีชื่อน้องวิดาดา
โดยเป็น Miss Laos ปีสองพันสิบเก้า
แน่
เนาะทุกคนสำหรับใครที่เบิ่งวิดีโอแก้วตาไปหลวงพระบางคลิปล่าสุดก็จะเห็นแก้วตาไปหนังกินเอ่อข้าวซอยอยู่บ้านเพิ่นเนาะทุกคน
โอ้
<laughs> ไปกินตลอดได้กินตลอดได้นี่
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บนี่แม่นเจ้าของห้านเนาะทุกคนสมหนาเจ้าของห้าน นี่กำลังนุ่งเครื่องอันแนะนำตัวเองแน่
ชื่อเจนนี่
สบายดี
เจ้า
ชื่อสมหญิงเนาะปัจจุบันก็เป็นมิตรมาลางปีสองพันสามใจ
Miss ลาวปีใดเนาะ อ่าห้องอันดับสอง เอ้ย ไปช่วยด้วยใจอีหลี
อันนี้ก็ ฮอดวัดแล้วเนาะทุกคน
อ่ะจอดก่อนเออ
แล้วก็ขอชวนเชิญญาติพี่น้องเด้
แลน
แรกค่ะ
อ
อันนี้ก็แม่นฮอดวัดแล้วเนาะทุกคน นี่ อันนี้แม่นเห็ดเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเนาะทุกคนเวลาสามโมง นี
เมื่อไหร่แม่เอ้ยตื่นแต่เช้า
่
คนตาแม่โอเคอยู่วะ
ผ่านผ่าน จะมีนางแบบน้อยพร้อมแล้วทุกคนเพิ่นแต่งโตวมาเพื่อที่จะถ่ายแบบโดยเฉพาะเนาะสบายดีเนี่ยลูกบ๊ายบายสบายดีซื้อหยังซื้อหยัง ฮะ ซื้อตุ๊กติ๊กโอ้ยจะแม่นนะหักปะไปถ่ายแบบ ถ่ายแบบเบื่อ นี่นะทุกคนมีนางแบบน้อยพร้อม อุ้ยถ่ายกับพัดลมพอ บะ
แฟน มามาลอยกระทงกับแฟน
อ๋อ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  ขอโทษขอโทษ มาลอยกระทงกับแฟนเมื่อกี้นี้น้ำหมูกทันเนาะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนเนาะสำหรับใครที่อยากมาร่วมเฮ็ดบุญนะพวกเฮาเนาะเพื่อที่จะมาเอาเงินทั้งเบิดปัจจัยทั้งเบิดไปสร้างวัดนั่นเองทุกคนสำหรับใครที่อยากมากะเชิญชวนมาได้เนาะในบุญลอยกระทงไวๆนี้
แม่นแล้ว ลอยกระทงออกพรรษานี้เนาะ
แม่แล้วสามารถเฮ็ดได้เพราะว่าวัดเพิ่นก็จะมีให้หลายกิจกรรมเนาะบ่ว่าจะเป็นการไต้โคมไฟหยังต่างๆหรือว่าลอยกระทงนั่นเองทุกคนสามารถมาได้เนาะอยู่ที่วัด
จอมทอง
เออวัดจอมทองเออบ่ได้เตรียมกันเลยขอโทษ
จอมทองบ้านหอมเด้
อ่าวัด
ขอโทษ
อจอมทองบ้านหอม
จอมทอง เออเพิ่นจัดพิธีลอยกระทงออกพรรษานี้เนาะ
แม่แล้ว
มีโคมไฟแบบงามๆอยู่วัดเต็มไปเลย
เจ้า
แม่ทุกคนสามารถมาถ่ายรูปได้มาร่วมเฮ็ดบุญนำกันได้เนาะทุกคนอ่ะ ผู้นี้ก็บ่สบายทุกคนแต่ก็มีสปิริตเนาะเพื่อที่จะมาเฮ็ดบุญนำพวกเฮาเนาะเพิ่นก็ แม่นแล้ว <laughs> เสียงก็บ่มี แม่นแล้ว เอาที่เขาพักเสียงให้พักเสียงให้มาเอาเด้อเอาเด้อ จ้า <laughs> ขอเชิญชวนทุกๆคนเนาะมาร่วมเฮ็ดบุญอยู่ในมื้อนี้เนาะมื้อนี้เจี๊ยบเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานเนาะเจี๊ยบเป็นส่วนน้อยๆที่จะ <laughs> เชิญชวนทุกคนเนาะในรายการมาเฮ็ดบุญกันหลายๆเด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบาย อ่ะตอนนี้ให้มินี่เชิญชวนทุกๆคนมาเฮ็ดบุญร่วมเฮ็ดบุญนำกันเนาะ
โดยมื้อนี้พวกเราก็มาถ่ายแบบเนาะเกี่ยวกับมื้อลอยกระทงก็คือมินี่อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาท่องเที่ยวในมื้อออกพรรษาก็คือแม่นอยู่ที่วัดจอมทองเนาะมาลอยกระทงแล้วก็มีกิจกรรมอีกหลากหลายเลยถ่ายรูปงามต่างๆเพราะว่าวัดเพิ่นประดับประดางามหลาย
อ่า แม่นแล้วเนาะจะเอาปัจจัยทางเบิดเนาะมาสร้างวัดนั่นเองเนาะทุกคนอ่า
แม่น อย่าลืมมาเที่ยวนำกันเด้อ
มง อ่ามงลงไปเลยจ้า <laughs> ตอนนี้ทุกคนเขาก็เริ่มที่จะทยอยถ่ายถ่ายรูปแล้วเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็นี่เพิ่นมีข้าวเปียกมาเลี้ยงพร้อมพร้อมกับน้ำเผือก
น้
น้ำเผือก
ชอบกินเผือก
เนาะ แม่นอันนี้ก็จะเป็นข้าวเปียกเส้นใหญ่เนาะที่ทางทีมงานเพิ่นได้เตรียมไว้ให้ซุมเฮานั่นเอง มากินกันเลย
กินกับไผ่แดง
กินเออกินกับไผ่ไหนแล้วก็ถ่ายเนาะทุกคนสาวๆทักทายกล้องนี่ เส้นใหญ่ ข้าวเปียกเส้นใหญ่ ใครสวรรค์ต่อไป
เปียกเส้นใหญ่
ให้มึงรู้
ข้าวเปียกเส้นใหญ่
ไปปักเซ ข้าวเปียกเส้นใหญ่
อ่า
หมักไลหมักไล
แต่มันหอมข้าวเปียกเส้น
เออเคยประนอม
ข้าวเปียกเส้น
มิสเนี่ยก็
มีดกันมีดมะลาง
มิสลา โอเคทุกคนเนี่ยตอนนี้ Keota ขอตัวไปกินข้าวเปียกกันเนาะ